ดีไหมคะ ถ้าสิ่งที่เราสั่ง สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เรา manifest ได้เร็วขึ้นกว่าที่เราเคยเป็นนะคะ ต้องบอกว่าไม่บังเอิญที่คุณได้เจอคลิปนี้ จิตวิญญาณของคุณกำลังดึงดูดคำตอบบางอย่างที่คุณอาจจะหามันตั้งนานนะคะ วันนี้เป็นวันที่เรียกว่ามีความพิเศษเกิดขึ้นที่ต้องบอกว่าทั้งชีวิตนี้คุณอาจจะไม่เจอ 4 เหตุการณ์นี้เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจฟังให้ดีๆ แล้วเราจะเก็บเกี่ยวประโยชน์จากวันนี้ได้อย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยที่มีความว้าวก็คือเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่มนุษย์ต่างดาวทั้ง 5 สายพันธุ์นะคะ จะที่เขาดูแลเชื่อมโยงจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึก DNA ของมนุษย์เนี่ยเรียกว่าจะทำการส่งคลื่นพลังงานในการปรับนะปรับคลื่นในร่างกายและจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ผ่านทางจักระที่ 7 ก็คือตรงกลางกระหม่อมตรงนี้นะ ส่งมาทางอวกาศนี่แหละนะ ส่งมาปุ๊บมันก็จะไหลเข้ามาทางร่างกายของเราแบบนี้ปรื๊บเป็นการปรับพลังงานความสมดุลภายในร่างกายของเรา แล้วสิ่งนี้มันมีผลอย่างไร มันมีผลทำให้กระแสพลังงานในร่างกายของเรา จิตใต้สำนึกของเราเกิดปัญญาญาณเกิดการหยั่งรู้มากขึ้น เห็นไหมแค่ข้อแรกก็ว้าวแล้วนะคะ ข้อที่2นะคะ ต้องบอกว่า คลื่นความร้อนนะ ความร้อนหรือว่า solar flare ของดวงอาทิตย์เนี่ย มันเข้มข้นมากขึ้นในรอบ 20 ปี มันส่งกระแสพลังงานของธาตุไฟออกมาให้เรามากกว่าที่เคยเป็น อย่างที่3ค่ะ สนามแม่เหล็กโลกนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Earth Magnetic Field สนามแม่เหล็กโลกเนี่ย จะมีความเขาเรียกว่าอ่อนกว่าปกตินะ อ่อนลงเรียกว่าเป็นอ่อนมากที่สุดอะนะคะ แต่มันไม่ได้ทำให้เราลอยขึ้นนะคะ แต่ความเบาอันนี้แหละ มันเลยส่งผลต่อความถี่ของโลกนะ การสั่นสะเทือนของโลกที่มันจะมีความถี่มากขึ้นกว่าเดิมนะ จากเดิมเนี่ยโลกก็มีความถี่อยู่แล้วแหละ แต่ว่าโดนกดด้วยสนามแม่เหล็กโลกนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยเขาอ่อนตัวลง เพราะนั้นความถี่ก็เลยสั่นสะเทือนมากขึ้น ถ้าทางฮวงซุยเราเรียกว่ากระแสพลังงานที่มากขึ้นกว่าเดิมถึง 10 เท่า แล้วอันนี้มันน่าตื่นเต้นตรงไหน คือการที่เรามีกระแสพลังงานที่มากกว่าเดิมถึง 10 เท่านี่มันว้าวมากนะ มันว้าว มันสุดยอด มันแปลว่าเรากำลังได้รับพลังงานบางอย่างมากยิ่งขึ้นนะ แล้วทั้ง 4 เหตุการณ์ เอาทั้ง 3 เหตุการณ์ มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือว่ายาน 3I Atlas ที่เราได้รู้จากข่าวแล้วเนาะว่าเป็นยานอวกาศเนี่ย เขาไปใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด เรายังไม่รู้นะว่าเขาไปทำอะไร แต่เขาต้องมีเป้าหมายบางอย่าง อย่างแน่นอน แต่เขาใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดแล้ว และทั้ง 4 เหตุการณ์นี้นะคะ มันจะทำให้พลังแห่งปัญญาญาณ พลังแห่งจิตใต้สำนึกเราเนี่ย ยกระดับมากขึ้น บางคนอาจจะฝันแม่นขึ้น เกิดการตื่นรู้นะคะ หรือว่าตระหนักบางอย่าง บางคนอาจจะได้คำตอบในชีวิตที่ว่าคุณเกิดมาทำไม นะ คุณเกิดมาทำไม มีภารกิจอะไร แล้วคุณจะไปยังไงต่อกับช่วงเวลาที่เหลือนะคะเพราะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้มันมีกระแสพลังงานบางอย่างที่หลายคนอาจจะรู้สึกปั่นป่วนในตัวเองอาจจะนอนหลับไม่สนิทมี เรียกว่าโรคภัยบางอย่างที่รู้สึกว่ามันกำเริบขึ้นมาเลยรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเลยอากาศแปรปรวนบางอย่างมันเกิดขึ้นแบบนั้นมีใครรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเก็บเกี่ยวประโยชน์จาก4สถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรง่ายมากเลยก็คือการที่เรานั่งสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะเอาจิตอยู่กับตัวเองอยู่ตรงไหนก็ได้ของโลกใบนี้แต่ขอให้คุณอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งโดยเฉพาะเวลาที่ดีที่สุดคือสำหรับในเมืองไทยนะคะก็คือเวลา 18:44 น.ถ้าเป็นเวลาโลกนะคะ Universal Time ก็คือ 11:44 น.คุณอาจจะตั้งจิตตั้งแต่ตอน 6:30 น.ก็ได้ช่วงเวลา10นาทีก่อนและหลังนะคะคุณใช้เวลาตรงนั้นอยู่กับตัวเองนะคะตั้งจิตส่งคลื่นกระแสพลังงานจิตใต้สำนึกไปยัง เรียกว่าพลังจักรวาลพลังจิต สื่อความคิดไปยังจิตของคุณจิตจักรวาลของคุณนะคะเพื่อเขาจะตอบสนองสั่นสะเทือนและสะท้อนพลังงานกลับมา เปิดโลกเปิดทางเปิดแสงสว่างให้คุณตระหนักรู้ตื่นรู้มีปัญญาญาณมากยิ่งขึ้นดังนั้นสิ่งที่เรา manifest อยู่นะคะสิ่งที่เราสั่งสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราคิดมาตลอดที่ก่อนหน้านั้นมันอาจจะยังไม่ได้เนี่ยตอนนี้มันจะได้ละที่สำคัญนะคะขอให้คุณได้คิดแต่เรื่องที่คุณต้องการคิดแต่พลังงานบวกห้ามคิดลบเด็ดขาดค่ะแล้วเราจะมาทำพลังงานสื่อไปยังจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะ